อันนี้พ่อไม่ได้กลับบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะคือถ้าพ่อทำงานที่กองถ่ายนะ ไม่ว่าจะถ่ายอยู่ตอนไหนหรือที่ไหนก็ตาม ก็ออเดอร์ค่ะ ใช้ออเดอร์เมียออเดอร์เมียจ๋าว่าให้เอาลูกมาหาที่กอง
ครับก็ต้องให้ไปเพราะว่ามีช่วงหนึ่งถ่ายละครแล้วก็ต้องไปอยู่ในสตูแล้วคนนี้ถ่ายมันเช้าชนเช้าอ่ะถ่ายตั้งตีสามตีสี่แล้วก็ต้องนอนที่สตูตื่นมาเจ็ดโมงถ่ายต่ออะไรเงี้ย
อันนั้นพี่หนุ่มเป็นนักแสดงหรือเป็นผู้กำกับ
กำกับครับ
กำกับใช่ไหมคะ
กำกับแล้วไม่มีเวลาแบบว่าไม่ได้เจอไงก็เลยฝ้ายพาลูกไปหาที่กองบ้าง
นานสุดกี่วันที่ไม่ได้กลับ
ถ้าเกิดอยู่นอนอยู่นอนอยู่สตูเหรอประมาณสามวันนะ
เพราะมันถ่ายเป็นคิวใช่ไหม
อันนี้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เคสไปต่างจังหวัดนะไปต่างจังหวัดไม่
ไม่แหละ
ถ้
าไปต่างจังหวัดล่ะ
ไปต่างจังหวัด
ก็สี่ห้าวัน
เอาไปด้วย
เอาไป
ไปด้วยสิเนาะ
ไม่ไม่ไม่มัน
ไปทำงาน
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยอยู่
ละครละครที่ผมทำส่วนใหญ่จะอยู่ในป่าใน
เออลำบากไป
หนักหนัก
เขาติดลูกมากถึงแบบว่าถ้าเกิดไปต่างจังหวัดเยอะๆเนี่ยก็จะพกผ้าอ้อมลูก
นี่นี่ดูดิพาดบ่านี่ภาพพ่อเลยอ่ะพ่อ
ครับผมครับ
เป็นคาแรคคาแรค
ไปฮะ
ผู้กำกับพ่อลูกอ่อนเนาะ
ใช่
เอาไปดมใช่ไหมผ้าอ้อมลูกพกไป
เอาไว้ดม
คือไม่ประโยชน์เยอะครับผ้าอ้อมจริงผมรู้สึกว่าเป็นผ้าที่ซับเหงื่อดีมาก
แล้วเวลาซักมันก็
ง่ายแห้งเร็ว
แห้งเร็วด้วยใช่
ใช่แล้วก็ไปโพกหัวโพกหัวกันแดดกันร้อนอะไร
อันนั้นมันข้ออ้างหรือเปล่าจริงๆคือแบบอยากได้กลิ่นหอมๆของลูกตลอดเวลา
มันมีครับมันมีเนาะ
มันมีกลิ่นเข้าไหมมันมีกลิ่น
มีครับมีครับ
จริงเหรอๆเพราะว่าเราเคยแต่ได้ยินคนพูดไงแล้วเราไม่เคยได้อารมณ์ว่ากลิ่นเด็กมันจะติดอยู่หรือเปล่ามันติดใช่ไหม
จริง ติดครับก็ไปโพกหัวทำงานแต่รู้สึกว่าเออดีดีเหมือนกัน
ลูกอยู่ใกล้ๆ
แล้วอย่างนี้ทีมงานพวกนักแสดงอะไรอย่างงี้เขาไม่แบบอุ้ยผู้กำกับอะไรมีผ้าอ้อมอยู่บนหัวอะไรอย่างงี้
ไม่เลยไม่เลยขอดมด้วย
น่าจะชินแล้วไหมพี่หนุ่ม
ก็มีบ้างครับแรกๆก็อำๆกันนั่นแหละหลังๆก็ชิน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
กี่ขวบลูก
หนูรู้ไหมลูก
สองขวบสองขวบครับ
เขาเก่งมากนะป้าตั๊กเขาไม่กลัวจิ้งจกนะป้าตั๊กเขาไม่กลัวกลัวไหม
จริงเปล่าไม่
กลัวจิ้งจกป่ะ
จกไหม
กลัวไหมครับ
ไม่
จิ้งจกเนอะเห็นน่ารักน่าชังแบบนี้นะแต่เชื่อไหมว่าก่อนที่น้องอันดาเนี่ยจะเกิดมาเนี่ยนะโอ้โหมีลุ้นนะตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยคลันเป็นพิษเกิดขึ้นได้ยังไงน้องฝ้าย
เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะเครียดด้วยอะค่ะแล้วเราแบบไม่รู้ตัวก็พอแบบไปไปเช็คปกติเนี่ยแหละค่ะแล้วพอแบบไปตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นแบบว่าโปรตีนโปรตีนรั่วใช่ค่ะแล้วคุณหมอก็เลยสั่งว่าเนี่ยคลอดเลยเพราะว่ามันมันอันตราย
ตอนนี้กี่เดือนคะที่คลอดเลย
ประมาณแปดเดือนค่ะเจ็ดเจ็ดเดือนกว่า
แปดเดือนยังโอเคนะที่ไม่ใช่เจ็ดอ่ะ
แล้วตอนออกมาเป็นยังไงแข็งแรงดีไหม
ก็แข็งแรงดีค่ะ
ใช้ผ่าเนาะก็คือผ่านวิกฤตนั้นมาได้ด้วยการผ่าเลยหมอบอกผ่าออกก็ก็จัดเลย
ก็ขอหมอเขาอีกหนึ่งวันค่ะแล้วก็วันรุ่งขึ้นค่อยมาผ่า
แล้วตอนนั้นทั้งคู่เครียดขนาดไหนคะเพราะว่า เรื่องครรภ์เป็นพิษเนี่ยรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะพี่
ก็เครียดมากครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้แค่ว่าถ้าถ้าถ้าดูแลรักษาไม่ดีพอและไม่ทัน
มันจะมีผลกับลูกมาก
ก็ก็ทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
มันรุนแรงมาก
เหมือนที่นี่ไง
ไปได้ทันทีทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ที่สามารถเมกะแดนก็เป็นน่ะที่ครรภ์เป็นพิษอ่ะเกือบเกือบเสียชีวิตเลยนะ
เสียชีวิตเลย
อันนั้นโชคดี
อันนั้น
ลูกเขารอดค่ะแต่แม่ก็นั่งวีลแชร์
แต่ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะคะพี่สามารถเนี่ย
แล้วก็มีอีกหลายๆเคสที่ที่ก็ก็ต้องจากไป
แสดงว่าฝ้ายดูแลตัวเองดีเหมือนกันเนาะ
เจอก่อนนะเนาะ
มันมันเจอพอดีวันนั้นโชคดีมาก
โชคดีที่เจอเร็ว
ใช่แล้วก็เลยแบบว่าออกมาทันแต่ว่าออกมาเนี่ยก็กลายเป็นแบบความดันขึ้นสูงมาก สูงจนแบบคุณหมอบอกว่าห้ามเจอลูกคือตอนตอนที่อยู่โรงพยาบาลเขาจะไม่ให้เจอเพราะเราจะไม่ได้พักผ่อนเพราะแบบมันอาจจะมีผลให้แบบเส้นเลือดในสมองมันแตกได้
อุ้ยรุนแรงเหมือนกันนะ
อ่ะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่
ผ่านมาได้
ปลอดภัยทั้งแม่และลูกแต่วันผ่านไปของเล่นเพียบนะซื้อไว้เลยคือของใช้ของเล่นซื้อไว้แบบแบบเยอะไว้ก่อนอะคล้ายๆมีลูกแฝดอะประมาณนั้นไหมคะ
ชีวิตมันต้องพร้อมฮะแล้วติดความพร้อม
เตรียมก่อนเหรอ
ใช่เราไม่รู้ไงว่าว่าว่าเมื่อเขากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง
ที่ต้องใช้
คือก็เลยถมของไว้ก่อนเอาให้พร้อมพี่ว่าใครๆก็เป็นแหละ
เอาให้เกินก่อน
หลังๆมันก็เลยเลยเลยเริ่มอะไร
ลูก
เอาเอาน้ำลาย
น้ำลายมาป้ายหน้าตัวเอง
เออน่ารักจังเลยป้าชอบป้าชอบ
ว้าว
ว้าวอันดา
แย่ดูหน้าตัวเองจะไม่เล่นขนาดนั้นหรอก
ลูกเนี่ยนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์โมเดลเป็นหุ่นยนต์โมเดล
เด็กมันเล่นได้เหรอ
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอีกแบบ
พี่หนุ่มอยากได้เองหรือเปล่า
ซื้อตอนนี้ราคา หนึ่งพัน บาทเมื่อเขาโตสิบปีข้างหน้าจะกลายเป็นราคา สี่พัน บาท
เออ
ไม่ใช่
พี่อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
เองแล้วนะ
ไม่ใช่ก็ได้
เก็บไว้เล่นเอง
ก็นิดหน่อยครับพี่
พี่หนุ่ม
คือผมอยากได้ชอบคือเด็กๆอะอยากได้แต่ว่าไม่มีตังค์เออเพราะว่าต้องช่วยแม่เมื่อเขาประหยัดอะไรอย่างงี้เราก็เออไม่พอโตมาพอหาตังค์ได้ก็โถเอ้ยมีลูกก็นี่
เห็นเห็นว่าน้องหวงของเล่นด้วยจริงป่ะครับ
น้องหรือพ่อครับ
พ่อหวงเหรอ
เอาพ่อ
เอาตกลงใครหวงกันแน่เนี่ย
หวงพอกันนะครับ
หวงพอกัน
คือเวลาซื้อให้เขาเนี่ยเราก็อยากเล่นด้วยไอ้ไอ้รถไฟโทมัสนะที่เป็นรางๆ
เขาก็ไม่ให้เราเล่น
ไม่ให้เล่น
อ้าว
ไม่ให้เล่นแต่ผมซื้อแบบว่าหุ่นยนต์บางอันมาผมก็ไม่ให้ลูกเล่นเหมือนกัน
อ้าวอะไร
เงี้ยมันเหมือนกันไงพี่
พี่หนุ่มอายุเท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วฝ่ายเมียจ๋าของเราก็ช้อปปิ้งหนักเหมือนกันแต่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ตั้งแต่เสื้อผ้านะคะยันโถส้วมเลยก็ซื้อเหมือนกันคืออะไรเล่าสิ
ก็ไม่มันฝ้ายแบบว่าด้วยความเป็นแม่ใช่ป่ะคะแล้วแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านเยอะมากอะไรเงี้ยก็ช้อปปิ้งในในในแบบ ไอ จี บ้าง Facebook บ้าง
ผ่อนคลายดีเนาะ
ทั้งวันเลย
เหมือนกันป่ะ
อย่าว่าเลยทางนี้ออนไลน์ป่ะ
ก็ทั้งวันน่ะ
พี่หนิงพี่หนิงไม่ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
สนุก
เดินห้างนั่งก็เดิน
นั่งก็เดินใช่ไหม
ได้ดมได้หมด
ทุกช่องทางที่เป็นการช้อปปิ้งสำหรับลูกหนูจัด
มันคือการบำบัดน่ะเข้าใจป่ะใช่ไหมหนูหนูเหมือนกันเหมือนกัน
สามีบทมีบทนะ
ก็ผมว่าก็อย่างที่อย่างที่ว่าก็บอกก็ถูกนะครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งสำหรับคุณแม่บ้านที่ดูแลลูกทั้งวัน
เข้าใจ
เล็กๆน้อยๆครับ
พี่ นอกจากพี่หล่อแล้วนะพี่ยังมีความคิดอีกอะ
น้ำตาจะไหลหนิงพี่น้ำตาจะไหล
แล้วไงเข้าทุกวันเลยมาของเข้าทุกวันเลย
ครับเรื่อยๆฮะวันละอันต้องอันครับผม
วันละ
วันละกี่รอบ
ครับผมตอนนี้มีเบอร์โทรศัพท์ไปรษณีย์ผมไม่แน่ใจว่ากิ๊กกันหรือเปล่า ไม่ใช่รู้ล้อเล่นคือบอกว่าโทรไปรษณีย์จะโทรจะโทรบอกเออคุณฝ้ายครับฝากไว้ที่ป้อมยามนะครับวันนี้สองกล่องนะครับรอบนี้มีห้ากล่องครับครับผม
ซื้ออะไรอ่ะฝ้ายเดี๋ยว
ก็เลื่อยเปื่อยค่ะแบบกระบอกกระบอกฉี่ลูกเสื้อผ้าทุกสิ่งอย่าง
เล่นเนาะ
เห็นว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นสามีมาดเข้มเป็นผู้กำกับสุดเทียบแบบนี้นะชีวิตจริงเขาเนี่ยนะเขาชอบกำกับคนโน้นคนนี้ในกองถ่ายแต่ชีวิตในครอบครัวเขาโดนเมียจ๋ากำกับจ้าจริงไม่จริงช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่